สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ สำหรับนักการเมืองที่ต้องการจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยนะครับ มีคำเตือนมาแล้วครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเทพมนตรีลั่นพร้อมถวายฎีการิบเหรียญมาลาตำแหน่งคุณหญิงหากเสรีพิสุทธิ์กับสุดารัตน์ร่วมแก้มาตรา 112 เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายเทพมนตรีลิมปพยอม ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยในระหว่างแถลงข่าวร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนะครับ เทพมนตรีบอกว่า เหรียญมาลาอันทรงเกียรติยศและตำแหน่งคุณหญิงที่ได้รับพระราชทานมาเนี่ย เป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลของพวกท่านนะครับ ผมยังคิดว่าเชื่อใจท่านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านตัดสินใจจะเป็นคนไปแก้มาตรา 112 ร่วมกับพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมก็มีหน้าที่จะต้องถวายฎีกาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายความเห็นให้ริบเครื่องยศเครื่องราชเพราะมันเกินความจำเป็นที่ท่านทั้งสองจะต้องมี ปัญหาของชาติ ไม่ใช่มาตรา 112 ครับทำเรื่องอื่นนะครับทั้งสองท่านครับ